พวกคุณเคยสังเกตไหม สถานที่บางแห่งไม่ได้ถูกทิ้งให้ร้างเพราะไม่มีคนอยู่ แต่มันถูกทิ้งไว้ เพราะคนข้างในเขาไม่ยอมให้ใครเข้าไปวุ่นวายต่างหาก สำหรับผม ปราสาทตาเมือนธมไม่ใช่โบราณสถาน แต่มันคือคุกมิติที่ยังมีลมหายใจ คืนนั้นผมยืนอยู่ตรงใจกลางปราสาทพอดี คืนที่แสงจันทร์เต็มดวงสาดลงมาที่หินทราย จนดูเหมือนสีเลือด ชาวบ้านเคยกระซิบเตือนผมว่า อย่าไปยืนทับจุดกึ่งกลาง เพราะนั่นคือตำแหน่งที่เส้นละติจูดบิดเบี้ยว และเป็นจุดที่ประตูเปิดออก จารึกหลักที่หนึ่งที่เราเคยเรียนกันว่ามันคือบทสรรเสริญเทพเจ้า จริงๆ แล้วมันคือยันที่ตอกตรึงรอยแยกของโลกนี้กับโลกนั้นเอาไว้ไม่ให้หลอมรวมกัน แต่เมื่อไหร่ที่คุณก้าวเข้าไปในจังหวะที่ฟ้าเปิด ยันนั่นก็รั้งอะไรไว้ไม่ได้ คุณลองนึกภาพตามนะ จู่ๆลมรอบตัวที่เคยพัดแรงกลับนิ่งสนิท นิ่งจนคุณได้ยินเสียงเลือดในหูตัวเองเต้นตุบๆ แล้วหลังจากนั้น เสียงบทสวดแว่วๆก็ดังขึ้นมา มันไม่ใช่เสียงที่ลอยมาตามลม แต่มันดังมาจากใต้ฝ่าเท้าของคุณ ลอดผ่านช่องว่างของก้อนหินขึ้นมา ภาษาโบราณที่มนุษย์ไม่ควรจะเข้าใจ แต่มันกลับก้องกังวานอยู่ในหัวใจคุณ จนจังหวะการเต้นของหัวใจคุณเริ่มเปลี่ยนไป สั่นระรัวเหมือนจะหลุดออกมา ตามมาด้วยกลิ่น กลิ่นมะลิป่าที่หอมเย็นจนแสบจมูก มันหอมเหมือนกลิ่นดอกไม้ที่วางอยู่ข้างศพที่เพิ่งตายใหม่ๆ กลิ่นนั้นมันไม่ได้ลอยวนอยู่นิ่งๆ แต่มันเคลื่อนที่ตามหลังคุณไปทุกฝีก้าว เหมือนมีใครบางคนกำลังก้มลงดมต้นคอคุณอยู่ตลอดเวลา ถ้าคุณเผลอตั้งใจฟังนานเข้า ภาพในหัวจะเริ่มชัดขึ้น คุณจะเห็นพวกเขา เจ้าของบ้านที่แท้จริง ที่ยืนล้อมรอบตัวคุณไว้หมดแล้ว พวกเขาไม่ได้ทำพิธีเพื่อเทพเจ้าหรอก แต่พวกเขากำลังทำพิธีเพื่อต้อนรับสมาชิกใหม่ต่างหาก ทุกวันนี้ผมไม่กล้าส่องกระจกตอนกลางคืน เพราะภาพปราสาทนั้นมันยังซ้อนทับอยู่ในดวงตาผมชัดกว่าความจริงซะอีก จำไว้เถอะครับ ตาเมือนธมไม่เคยต้องการนักท่องเที่ยว เขาแค่ต้องการตัวตายตัวแทนใครสักคนที่จิตอ่อนพอจะสลับที่กับสิ่งที่ถูกขังอยู่ข้างในนั้นมานานนับพันปี ถ้าคืนนี้คุณได้ยินเสียงสวดมนต์แว่วมาจากที่ไหนสักแห่งในห้อง อย่าหันไปมองนะครับ เพราะนั่นแปลว่า คุณถูกเล็งไว้แล้ว เงาสะท้อนในดวงตาคุณที่เมือนธม คุณแน่ใจจริง ๆ หรือ ว่าคนที่ยืนอยู่หลังคุณในกระจกตอนนี้ คือตัวคุณจริง ๆ